ไอ้เหี้ย เมื่อกี้กำลังจะอัดคลิปอยู่ดีๆนะฮะ เดินออกมาถือโทรศัพท์ออกมาเอ๊ะทำไมอยู่ดีๆไอ้โคมไฟมันโยกไปโยกมาไอ้เราก็รู้สึกเหมือน เวียนหัว นึกว่าตัวเองเฮ้ยเป็นโรคบ้านหมุนหรือเปล่ากำลังจะหายาดมโอ้โหน้ำในตู้ปลากระชอกออกมานอกตู้อีกคิดในใจนี่มันเหี้ยอะไรกันเนี่ยโอ้โหนะสรุปนะครับแผ่นดินไหวซะอย่างนั้น อยู่ประเทศไทยก็ไม่ค่อยเจอนะครับไม่ได้อยู่ญี่ปุ่นไม่ได้อยู่ประเทศอื่นนะบ้านเราเนี่ยไม่ค่อยจะมีแผ่นดินไหวอะไรสักเท่าไหร่ ก็เนี่ยตั้งแต่เกิดมานะฮะตั้งแต่เด็กยันแก่ เมื่อตอนบ่ายเศษๆเนี่ยคือแผ่นดินไหวที่หนักที่สุดในชีวิตที่เคยพบเจอมาแล้วก็หวังว่า ทุกท่านนะครับคงจะปลอดภัยแล้วก็ภาวนาให้ ไม่มีอะไรรุนแรงไม่มีการเสียหายอะไรเกิดขึ้นนะครับก็แสดงความเป็นห่วงเป็นใยกับทุกๆท่านด้วย นะที่ น่าจะประสบเหตุนี้ด้วยตัวเองนะแล้วก็แตกต่างกันไปบางคนอยู่บ้านบางคนอยู่ที่ทำงาน บางคนอยู่ในตึกเดินห้างอยู่โอ้โหวิ่งหางจุดตูดกันเลยทีเดียวนะครับบางคนอยู่บนท้องถนนอะไรก็ว่ากันไปนะอ่ะนะครับขอให้ทุกท่านปลอดภัยแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาทนะครับ เฮ้ยนะ วันก่อนครับ นะมีข่าวจากสื่อ อย่าง Manchester Evening News นะเขารายงานว่า แมนยูจะปล่อย ลูกหม้อของตัวเองอย่างคอบบี้เมนูนะครับในราคา เจ็ดสิบล้านปอนด์อ่าพอมีข่าวนี้ขึ้นมาปุ๊บ คนข่าวชื่อดังนะครับที่เขาแม่นยำในเรื่องของการซื้อขายตัวผู้เล่นอย่าง ฟาบริซิโอโรมาโนซึ่งมันก็จะมีคนไปจัดเดี๋ยวนี้ใช่ไหมอย่างที่ผมบอกอ่ะมันก็จะจัดธงจัด tier อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องของ ยุคสมัยใหม่นะยุคสมัยเก่าผมไม่มีผมใช้ประสบการณ์เอาใช้ sense เอานะครับพอ ฟาบริซิโอโรมาโนเอาข่าวจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวเนี่ยไปเล่นต่อนะครับมันก็พูดง่ายว่ามันขยายความตูมตาม ขยายความฮือฮาขยายความโด่งดังของข่าวให้มัน มากขึ้นนะครับตอนแรกลงแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวเนี่ยอาจจะเป็นข่าวที่แบบเออไม่ได้มีใครสนใจอะไรมากอ๋อคอบบี้เมนูค่าตัวเจ็ดสิบล้านปอนด์ก็เข้าใจได้อะไรแบบเนี้ย นะพอโรมาโนเอาไปลงปุ๊บมันจากข่าวปกติเล็กๆธรรมดาน่ารักน่ารัก มันก็กลายเป็นข่าวใหญ่ขึ้นมาทันทีนะครับแล้วก็เวลามีข่าวใหญ่อะไรออกมาแบบเนี้ย คนเสพถ้าวิจารณญาณไม่มากพอมันก็จะเกิดอาการตื่นตูมเหมือนกระต่ายนะฮะกระต่ายซอยเอวยิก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 วิ่งหนีลูกมะพร้าวที่หล่นลงมานึกว่าแผ่นดินไหวเหมือนกันนี่แหละกระต่ายตื่นตูมถ้าเราพิจารณากันดีๆนะครับ คอบบี้เมนูนี่เพิ่งขึ้นชุดใหญ่มาได้สองฤดูกาล นะครับแล้วก็อายุน้อย อายุยังน้อยมากนะครับเป็นดาวรุ่งมุ่งทีมชาติอังกฤษศึกยูโร เมื่อปีที่แล้วนี่ก็ เป็นตัวหลักของพลพรรคสิงโตคำรามมาฤดูกาลนี้ณปัจจุบัน ประสบปัญหาบาดเจ็บอยู่นะครับถูกอาการเดี้ยงเนี่ย ลักพาตัวไปเนี่ยนี่ก็หายไปหลายนัดแล้วนะครับปัญหามันเกิดขึ้นเพราะว่าคอบบี้เมนูเนี่ยเป็น เขาเรียกว่าเด็กที่จบจากสถาบันลูกหนังนะโรงเรียน ลูกกรอกคะนองพูดง่ายว่าเป็น academy เป็น ถือกำเนิดจากหยดอสุจิของท่านซาตานอะไรประมาณนั้น นะครับก็ พอถือกำเนิดมานะ ค่าเหนื่อยก็จะถูก ปัจจุบันเนี่ย รับอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ลองคิดเอา ลูกพี่แลชชี่ที่ตอนนี้ ยืมตัวไปอยู่กับแอสตันวิลล่าแม่งล่อไปสัปดาห์ละสามแสน สามแสนแบบเน็ตๆ ไอ้ไอ้หนูไอ้หนูสิงนักเตะอย่างคอบบี้แม่งได้อยู่แค่สองหมื่นเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยการต่อสัญญาใหม่เอเย่นเขาก็ต้องพยายามทุกวิถีทางเพื่อที่จะเรียกค่าเหนื่อยให้ให้ไอ้เจ้าหนูคอบบี้เมนูเนี่ยมากที่สุด นะก็มีข่าวว่าอยากจะเรียกสักแสนแปดสองแสนอะไรประมาณเนี้ยซึ่งมันก็ดูเป็นการเขย่งก้าวกระโดดจนเกินไปนิดนึงนะจริงๆจากสองหมื่นขึ้นมาสักแปดหมื่นขึ้นมาสักแสนหนึ่งคือค่อยๆค่อยๆสร้างตัวจากคลินิกไปนะเดินไปตามขั้นบันไดทีละขั้นทีละขั้นก้าวไปทีละก้าวไม่ต้องไปก้าวกระโดดมากเพราะว่าเวลาเขย่งก้าวกระโดดแล้วมันพลาดเนี่ยนะฮะมันเสียหลักล้มเจ็บนะครับมันเจ็บมันจุก เพราะฉะนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่าพอมันยังตกลงเรื่องสัญญาใหม่กันไม่ได้ใช่ไหมฮะมันก็อาจจะมีมีความจำเป็นต้องรีบปล่อยตัวก็เลยมีข่าวนี้ออกมาว่าแมนยูจะปล่อยถ้าได้ค่าตัวคอบบี้เมนูเจ็ดสิบล้านอ่าเจ็ดสิบล้านปอนด์ถ้าถามผม เจ็ดสิบล้านปอนด์น่าปล่อยไหม อันนี้บอกก่อนนะฮะว่า เมนูเนี่ยเป็นนักเตะที่ผมโปรดปรานชื่นชอบนะครับเชียร์เป็นพิเศษเอาใจช่วยเป็นพิเศษนะครับอยากให้เก่งเก่งขึ้นมากว่านี้เพราะว่าเป็นนักเตะในสไตล์ที่แมนยูต้องการนะในในในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางอ่ะคือเป็นตัวหมุนเกมอ่ะเป็นตัวเชื่อมนะครับเป็นตัวพักบอลทำให้เกมเนี่ยมันหมุนเวียนนะครับมันทำให้เกมเนี่ยลื่นไหลอะไรประมาณนี้นะเป็นนักเตะที่ผมชื่นชอบแต่ถ้าได้เจ็ดสิบล้านปอนด์ถ้ามีใคร อยากจะเอานะคอบบี้เมนูแล้วพร้อมจ่ายเจ็ดสิบล้านปอนด์จริงๆเนี่ย มันควรจะขายเพราะว่ามันเป็นนักนักเตะที่ไม่มีต้นทุนนะเป็นนักเตะที่แมนยูปลุกเสกขึ้นมาเป็นลูกกรอกคะนองที่ปีศาจแดงปลุกเสกขึ้นมาเองเพราะฉะนั้นถ้าทำกำไรได้เจ็ดสิบล้านปอนด์มันไม่มีต้นทุนอะไรเลยและที่สำคัญนะครับก็อย่างที่ทราบกันดีเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน ท่านเซอร์จิมเอ้ยเซอร์จิม เขาออกมาให้สัมภาษณ์แล้วนะฮะว่าสิ้นปีนี้ แมนยูกำลังจะถังแตกเงินกำลังจะหมดคลังนะครับเพราะฉะนั้นถ้าได้เจ็ดสิบล้านปอนด์จริงๆอ่ามันก็ ถือว่าเป็นข้อเสนอที่มิอาจปฏิเสธปัญหาคือถามจริงๆเหอะนะใคร นะทีมไหนมันจะหน้ามืดตามัวมาขอซื้อคอบบี้เมนูเจ็ดสิบล้านปอนด์นะฮะในอังกฤษนี่มองไม่ออกเลยมีทีมไหนนะครับส่วนอาทีมอย่าง เรอัลมาดริดเขาก็ไม่ไม่มีความจำเป็นบาร์ซ่าเขาก็ไม่มีความจำเป็น พี เอส เช เขาก็แน่นของเขาอยู่แล้วเขาไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมา กระชากตัวคอบบี้เมนูไปร่วมทีมพูดถึงนักเตะนะครับที่ แมนยูควรจะปล่อยออกจากทีม ใช้คำว่าโละทิ้งนะใช้คำว่าโละทิ้งหรือ ล้างป่าช้าโอ้โหนะล้างป่าช้าแม่งเลย คือดูแล้วเนี่ยหลายคนมัน มันมันไม่มีประโยชน์ นะครับนอกจากจะไม่ทำประโยชน์แล้วยังกินค่าจ้างค่าเหนื่อย แบบสุดแสนมหาศาลอีกต่างหากคือพูดง่ายว่า ทำตัวก็ไม่มีคุณค่าแถมจะต้องมาเสียเงินให้แม่งอีกเยอะแยะมากมายและต่อไปคือนักเตะนะครับที่ผมมองว่าจบฤดูกาลนี้ นะแยกทางกันเถอะแมนยูหาทางโละออกไปให้หมดเลยมันไม่มีประโยชน์นะครับเอาสามคนแรกเนี่ยคือนักเตะที่ถูก ยืมตัวไปใช้งานนะครับ เจดอนเดอะฟรีดอมซานโช ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับจบฤดูกาล นะครับเงื่อนไขคือยืมตัวแบบบังคับซื้อเพราะนั้นเชลซีต้องจ่ายเงินให้แมนยูประมาณยี่สิบห้าล้านปอนด์ถ้าไม่จ่ายก็ต้องเสียค่าปรับห้าล้านปอนด์ตามที่เป็นข่าวแต่ผมมองว่ามันน่าเกลียดเอาไปเล่นทำสัญญากันแล้วจะมาทำตุกติกมาเล่นแง่มันทุเรศนะครับเพราะฉะนั้นผมยังเชื่อว่าสุดท้ายเชลซีจะยอมจ่ายยี่สิบห้าล้านปอนด์ให้แมนยูส่วนซานโชเชลซีจะเอาไปทำอะไรต่ออันนี้ก็สุดแล้วแต่จะไปขายให้ดอร์ทมุนด์หรือจะเก็บไว้ใช้งานอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับแต่ที่แน่ๆ คาดว่าแมนยูน่าจะได้ซานโชนะฮะน่าจะได้ค่าตัวจากซานโชเนี่ย ประมาณยี่สิบห้าล้านปอนด์นะครับอีกคนหนึ่งคือแรชชี่มาคัสแรดฟอร์ดตอนนี้ก็เหมือนเหมือนกำลัง สนุกสนานอยู่กับเครื่องแบบสิงห์พยองแอสตันวิลล่านะครับ รายงานข่าวกล่าวว่าวิลล่าอยากจะเอานะแบบถาวรเลย ผมว่ากลับมาก็เหมือนเดิมนะฮะคงไม่เข้ากับ รูเบนอโมริมแล้วล่ะนะครับคือถ้ามันเข้ามันไม่ย้ายไปหรอกนะครับคือมันอยู่ด้วยกันไม่ได้เพราะฉะนั้น ขายได้ขายราคาตอนแรกนะย้อนไปเมื่อสองฤดูกาลที่แล้ว แปดสิบล้านเกือบเกือบร้อยล้านตอนนี้ตามข่าวบอกว่าวิลล่าพร้อมจ่ายประมาณสี่สิบล้านปอนด์ เฮ้ยผมว่าโอเคนะสี่สิบล้านปอนด์ ก็ไม่เลวอ่ะนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้ถึง เจ็ดสิบ แปดสิบ ได้สี่สิบก็ยังดี <laughs> ขายไปเถอะเพราะว่า ค่าเหนื่อยของแรชชี่เนี่ย มันรุนแรงเกินห้ามใจนะครับ สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์บวกโบนัสอีกเป็น สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ปล่อยไปดีกว่าลดนะครับลดค่าใช้จ่ายไปในตัวส่วนอันโตนี่เดอะมอนสเตอร์นะครับ ตอนนี้ไปอาละวาดอยู่บนเวทีลาลิกาของสเปนนะครับเป็น ตัวเจ๋งเลยของเรอัลเบติส เห็นแล้วก็ ไม่น่าเชื่อนะมันก็เล่นเหมือนเดิมอะตัดตัดลากลากตัดเข้าในยิงนะไม่ยิงด้วยซ้ายก็เปิดด้วยซ้าย นะซ้ายข้างเดียวเลยก็ มันก็เล่นเหมือนตอนมันอยู่แมนยูนี่แหละเพียงแต่ว่าลีกมันต่างกันผมว่ากลับมามันก็จะเหมือนเดิมก็คือ ที่สเปนยิงเข้า ที่สเปนที่สเปนเปิดแม่นแต่ที่อังกฤษมันจะยิงไม่เข้าแล้วก็เปิดไม่แม่นแล้วก็จะติดบล็อกอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้น จบฤดูกาลนี้นะครับหมดสัญญายืมตัวถ้าเบติสเขาขอดั้มราคาลงมา เหลือสักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านปอนด์ผมว่าปล่อยเถอะ นะเอากลับมาไม่มีประโยชน์เรามีอามัดดิยาโลอยู่แล้วมีอเลฮันโดกานาโชอยู่แล้ว นะครับปล่อยไปเลยอันโตนี่เดอะหมุนขาดทุนย่อยยับก็ต้องยอมดีกว่านะครับกำขี้ดีกว่ากำตดอะไรประมาณนั้นนะซื้อมาแม่งก็แปดสิบห้าล้านปอนด์ไอ้สัตว์ไปซื้อมาได้ยังไงนี่คือสามตัวที่ณปัจจุบันปล่อยยืมอยู่นะครับผมมองว่ากลับมาก็เท่านั้นแหละเพราะฉะนั้นสามตัวเนี้ยนะครับน่าจะทำเงินให้กับแมนยูเนี่ยแรดฟอร์ดสี่สิบอันโตนี่สามสิบเป็นเจ็ดสิบได้ ได้เจดอนซานโชอีกยี่สิบห้าเป็นเก้าสิบห้าล้านปอนด์แล้วนะนี่เฉพาะแค่สามคนนะครับส่วนตัวอื่นที่ควรจะปล่อยอามีกาเซมิโร่คุณเกษมวิโรจน์อายุก็มากขึ้น โรยราแล้วสัญญายังเหลืออยู่แต่ยกเลิกสัญญากันไปเลยนะครับยินยอมพร้อมใจกันคุยกันให้ดีๆเพื่อที่จะมีทีมจากซาอุมาเอาเขาไปให้ค่าเหนื่อยเขามากขึ้นนะครับก็พูดง่ายๆว่าจากกันด้วยดีเพราะว่าผมมองว่าคาเซมิโร่เนี่ยยังมีประโยชน์อยู่นะไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไร้ประโยชน์เพียงแต่ว่ามันต้องสร้างทีมใหม่แล้วตรงกลางมันจะต้องเป็นบรูโน่เป็นอูกาเต้เป็นโทบี้คอริเยอร์หรือถ้าคอบบี้เมนูไม่ย้ายก็เป็นคอบบี้เมนูเนี่ยแหละนะครับปล่อยออกไปนะครับกาเซมิโร่อาจจะไม่ได้ค่าตัวจากเขาแม้ว่าจะซื้อมาแพงต้องหกสิบล้านแต่อย่าลืมนะฮะปล่อยกาเซมิโร่ไปมันลดค่าใช้จ่ายค่าเหนื่อยกาเซมิโร่ก็แพงมากนะอ่ะ ปล่อยกาเซมิโร่ยกเลิกสัญญาไปเลยส่วนอีกสองคนนะครับกำลังจะหมดสัญญาพอดีนะก็คือวิกตอร์ลินเดเลฟกับคริสเตียนเอริกเซนก็ไม่ต้องไปคิดมากก็ ให้เขาไปตามวิถีของของพวกเขาหมดสัญญาแล้วอย่าไปต่อเฉพาะอย่างยิ่งพี่เลิฟเนี่ยนะเดี๋ยวถอยเนี่ยมึงอย่าเลือกไปต่อได้ไอ้สัตว์นะเขาไปไหนอยากไปไหนให้เขาไปทั้งสองคนไตเรียวมาเลเซียตอนนี้ ยืมตัวไปเล่นอยู่กับ พี เอส วี ไอโอเฟน ถาม ไอโอเฟน เลย นะซื้อมาก็ไม่แพงตอนซื้อมาก็ สิบสอง สิบสาม ล้านถามเขาเลยห้าล้านโอเคไหม นะห้าล้านสี่ห้าล้านนี่โอเคก็ปล่อยเขาไปไตเรลามาเซียไม่มีประโยชน์แล้วในตำแหน่งแบ็กซ้ายเพราะว่าเรามีแพทริกไมดิกอยู่นะดอกูนี่แหละไอสัตว์นะครับนะนั่นก็อีกคนนึงนะส่วน อีกสองคนที่ผมมองว่าน่าจะปล่อยแต่สโมสรคงไม่ปล่อย ก็คือนายทวารหนักเอ้ยไม่ใช่นายทวารเฉยๆอย่างองเดรโอนาน่านะครับเอาตรงนะแม่งเหมือนระเบิดเวลา ให้เฝ้าเสาเนี่ยเดี๋ยวแม่งก็พลาดอีกเดี๋ยวแม่งก็ทำอะไรกระเปิ๊บกระป๊าบทำอะไรบ้าๆบอๆอีกเพราะฉะนั้น ถ้าขายได้ขายหาผู้รักษาประตูคนใหม่ดีกว่าเช่นเดียวกับศูนย์หน้าตัวเป้า นะครับ รัดมุดฮอยลุน ซื้อมาได้ไงเจ็ดสิบสองล้านปอนด์ไอชิบหาย นะครับขายได้ขายขายได้สามสิบล้านสี่สิบล้าน ยอมเถอะแล้วเอาเงินไปหาซื้อกองหน้าคนใหม่ลองนึกดูนะครับผู้เล่นที่ผมพูดมาเนี่ยถ้าโละถ้าล้างบางออกไปได้หมดเนี่ย จะได้เงินมาเนี่ยโอ้โหเกินหนึ่งร้อยล้านปอนด์แล้วลดค่าใช้จ่ายนะครับ ค่าเหนื่อยนะครับที่จะต้องจ่าย นะฮะทุกๆเดือนทุกๆสัปดาห์เนี่ยลดลงไปได้มหาศาลมากเลยทีเดียว นะฮะก็ ปล่อยได้ปล่อยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้สามตัวที่ยืมยืมปล่อยยืมอยู่ตอนเนี้ยอย่าเอากลับมาเคยฟังเพลงของพี่เป้ไฮล็อกไหมไปแล้วอย่ากลับมา ไปหาคนอื่นเขาเห็นเขาดีกว่าก็ไป โยหัวเฮีย เฮียโอ้นะอ่ะนะครับไม่รู้ว่ากี่คนหลายคนถามอ้าวพี่แล้วจะพี่จะเก็บ อ่าลูกชอกับเมสันเมาส์ไว้ทำมะเขืออะไรอ้าวใจเย็นสิครับ ลูกชอกับเมสันเมาส์อ่ะเขาเจ็บบ่อยผมถามหน่อยว่าสมมติไปปักบัญชีนะไปปักป้ายขายว่าอ่าขายลูกชอนะราคาสิบล้านปอนด์ขายเมสันเมาส์นะราคาสิบห้าล้านปอนด์ผมถามว่าใครมันจะมาซื้อก็ในเมื่อประวัติการบาดเจ็บเนี่ยโอ้โหมันยาวยิ่งกว่าหางว่าวงูอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกชอกับ เมสันเมาส์ต้องละไว้ในฐานที่เข้าใจนะเดี๋ยวเขาหายเจ็บสัญญาเขาก็หมดก็ก็ว่ากันไปเมสันเมาส์เนี่ยก็ภาวนาอยู่ว่าหายเจ็บแล้วกลับมาเนี่ย นะครับกลับมาร่างกาย ดีขึ้นได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องแล้วไม่เจ็บไม่ไม่เรื้อรังแล้วเนี่ยมันก็น่าจะเข้ากับระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ของรูเบน อโมริมไม่ใช่น้อยนะครับอีกคนหนึ่งไม่ได้ลืมนะไม่ได้ลืม นะจะรู้รู้เลยจะถามถึงใคร ลูกโลใช่ไหม เดียโก้ดาโล นะครับก็คนนี้เขาเรียกว่ามีข้อยกเว้นเป็นกรณีพิเศษเพราะว่า พ่อริมเขารักของเขา นะครับพ่อริมกับลูกโล อย่าไปแตะต้องไม่เห็นเหรอลูกโลไม่เคยเจ็บไม่เคยป่วยเล่นเฮียเล่น ไม่สม่ำเสมออะไรก็ตามแต่ได้ลงตัวจริงตลอดไม่เล่นไม่ได้เล่นทางซ้ายก็เล่นทางขวาไม่ได้เล่นทางขวาก็เล่นทางซ้ายแถมไม่ถูกเปลี่ยนตัวออกด้วยแล้วลูกโลเนี่ยไม่ค่อยเจ็บอีกต่างหากนะครับเพราะฉะนั้นขายใครก็ขายไป แต่สำหรับ ดิโอโก้ดิโอโก้ดาโลขอบอกตรงนี้เลยนะครับว่า not for sale หรือไม่ได้มีไว้ขายโว้ย <laughs>